อ้าวคลิปนี้นะครับ เราจะมาลองเคียวนะครับ เคียวก็เป็นฟันตั๊กแตนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนแต่เราก็ไปรับมาแล้วครับ รับมา เราสังเกตดูนะครับ ต้นกล้วยถ้าเขาได้ออกปีแล้วนะครับ พวกหน่อที่อยู่ข้างล่างพวกนี้ตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะได้นำ อาหารไปเลี้ยงที่ ปีกล้วย ต้นที่ลูก กล้วยให้หมดนะครับ เราต้องตัดทิ้งให้หมดนะครับ เดี๋ยวเขาก็โตขึ้นมาใหม่ครับ อย่าไปเสียดายนะครับ ถ้าขยันหน่อยเราก็เอาไป ทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ นี่นะครับ ใบที่เหลือง เราตัดทิ้งเลยนะครับ ใบที่ สังเคราะห์แสงไม่ได้ นี่ยังมีความคมนะครับ ตัดทิ้งนะครับ อย่าเสียดายนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ นี่ ขนาดนี้ ยังมีความคมอยู่นะครับ นี่ รับมา อุปกรณ์เกษตรทุกอย่างนะครับ ต้องรับนะครับ รับ ก็สำคัญนะครับ ก็ ตัดแล้วก็เอาไว้ ทิ้งไว้ตรงโคนต้นเลย ก็ไว้คลุมดิน นี่นะครับ ตัดเลยอย่าไปเสียดายครับ เพราะว่าอาหารเขาจะได้เอาไปเลี้ยง ปีกล้วย ต้นที่ออกปีครับตัวนี้ ออกปีแล้วดูแล้วก็คงจะรอดยากนะครับ แต่เราก็ให้แสงเขาทั่วถึง เพราะว่า สังเกตดูแล้วครับ คือน่าจะมีโอกาสตายพรายครับปีนี้ กล้วยนี้เป็นอะไรที่ดูแลยากอยู่นะครับ ก็ ถ้าไม่ขยันตัดตกแต่งใบก็ ส่วนมากก็จะเป็นเชื้อราแล้วก็ตุย นี่ครับ ทดสอบความคมของ เคียวครับนี่ อย่าไปเสียดายนะครับ ต้นกล้วยที่ กอเพราะกอหนึ่งมันก็จะออกได้ไม่พร้อมกันอยู่แล้ว นี่นะครับ นี่ครับคมเหมือนเดิมครับ แสงแดดส่องถึงทีนี้ก็ โอกาสที่จะเป็นเชื้อราก็จะยาก หน่อย อย่าเสียดายนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย